เปลี่ยนมาดูบรรยากาศตรุษจีนที่จังหวัดภูเก็ตกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าครับจังหวัดภูเก็ตได้มีการจัดฉลองตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่ครับ เป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ไทยจีนพี่น้องกันสานความร่วมมือนะครับ ในเรื่องของการศึกษาและก็วัฒนธรรมครับ เมื่อวานนี้นะครับที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตได้มีการจัดพิธีเปิดงานเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนอย่างเป็นทางการโดยนายธีรพงษ์ช่วยชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและนายเรวัตอารีรอบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์นักเรียนนักศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงภายในงานก็จะมีผู้บริหารจังหวัดได้กล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนปีมะเมียพร้อมกับย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างไทยจีนโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตที่มีรากวัฒนธรรมจีนอย่างลึกในวิถีชีวิตของประชาชนเป็นการสะท้อนแนวคิดไทยจีนใช่อื่นไกลพี่น้องกันพร้อมกับผลักดันนะครับภูเก็ตสู่เมืองแห่งโอกาสของคนทั่วโลกครับ
ด้านผู้แทนสถานกงสุลจีนประจำจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวนะคะว่าวาระในการครบรอบ ห้าสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนในปีคศ สองพันยี่สิบห้า นั้นในภายใต้แนวคิด ห้าสิบ ปีมิตรภาพไทยจีนอันมั่นคงดุจทองคำพร้อมกับชื่นชมบทบาทของสถาบันขงจื้อภูเก็ตที่ส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีน การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็ความร่วมมือทางวิชาการกันอย่างต่อเนื่องค่ะ